ยินดีต้อนรับกลับสู่ GearShift วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับ Mazda BT-50 รุ่นปี 2025 รถกระบะที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่แข็งแกร่ง ดีไซน์สวยและใช้งานได้หลากหลายในประเทศไทย นี่คือรุ่นที่ไม่ควรมองข้าม Mazda เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องการออกแบบที่สวยงาม และ BT-50 ก็ยังคงรักษาเอกลักษณ์นั้นไว้กระจังหน้ามีขนาดใหญ่ดีไซน์ดุดันพร้อมขอบโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา ไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้เฉียบคมช่วยให้การมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน และยังมีไฟส่องสว่างเวลากลางวันเพิ่มความทันสมัย ภาพรวมของตัวรถให้ความรู้สึกแข็งแกร่งและพร้อมลุยทุกเส้นทาง หนึ่งในข้อดีของ BT-50 คือขนาดที่เหมาะสมกับการใช้งานในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือทางวิบาก ซุ้มล้อถูกออกแบบให้ดูดุดันเสริมความเป็นรถออฟโรดที่พร้อมลุย ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วช่วยเพิ่มความหรูหราและความแข็งแกร่ง ความสูงจากพื้นถึงตัวรถทำให้สามารถขับผ่านเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองหรือออกไปผจญภัย BT-50 พร้อมรองรับทุกสถานการณ์ ด้านหลังของ BT-50 ได้รับการออกแบบให้มีความเรียบหรูและทันสมัย ไฟท้ายเลดมาในดีไซน์เพรียวบางเข้ากับภาพรวมของตัวรถ ฝากระบะท้ายเปิดใช้งานง่ายแข็งแรงทนทานทำให้การขนของเป็นเรื่องสะดวก กระบะท้ายมีพื้นที่กว้างขวางสามารถรองรับน้ำหนักได้มากเหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเชิงพาณิชย์และการเดินทาง Mazda ได้ออกแบบให้ BT-50 เป็นรถที่ใช้งานได้จริงและตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ เมื่อเข้ามาในห้องโดยสาร BT-50 ให้ความรู้สึกหรูหราและสะดวกสบาย แผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างประณีต มีวัสดุที่ให้สัมผัสนุ่มนวลและการจัดวางปุ่มควบคุมที่เป็นระเบียบ หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วเป็นหนึ่งในจุดเด่นของรถรุ่นนี้ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นระบบนำทางฟังเพลงหรือโทรศัพท์ผ่านบลูทูธทุกอย่างสามารถควบคุมได้เพียงปลายนิ้วสัมผัส เบาะนั่งถูกหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง นั่งสบายแม้เดินทางไกลเบาะคู่หน้าสามารถปรับได้หลายระดับช่วยให้ทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสารหาตำแหน่งที่นั่งที่เหมาะสมได้ง่าย ที่นั่งด้านหลังมีพื้นที่วางขากว้างขวางทำให้ผู้โดยสารรู้สึกสบายไม่อึดอัด ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ช่วยควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมกับสภาพอากาศภายนอก ไม่ว่าข้างนอกจะร้อนหรือเย็นแค่ไหน ภายในห้องโดยสารยังคงให้ความรู้สึกสบาย Mazda BT-50 ปี 2025 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าและแรงบิด 450 นิวตันเมตร เครื่องยนต์นี้ให้พละกำลังที่เพียงพอสำหรับการบรรทุกของหนักหรือขับขี่บนเส้นทางที่ท้าทาย ระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่น ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างนุ่มนวล สำหรับใครที่ชื่นชอบความรู้สึกในการควบคุมเกียร์เองก็มีตัวเลือกเกียร์ธรรมดาให้เลือกเช่นกัน การขับขี่ของ BT-50 ให้ความรู้สึกมั่นใจและสมดุลระบบช่วงล่างได้รับการปรับแต่งให้ซับแรงกระแทกได้ดี แม้ขับผ่านถนนขรุขระรถยังคงให้ความรู้สึกนุ่มนวลการบังคับพวงมาลัยตอบสนองได้ดีช่วยให้การเข้าโค้งเป็นไปอย่างแม่นยำ ไม่ว่าคุณจะขับขี่บนถนนทางหลวง ในเมืองหรือทางลูกรังรถยังคงให้การยึดเกาะถนนที่ดีระบบขับเคลื่อน4ล้อช่วยให้สามารถลุยเส้นทางที่ยากลำบากได้โดยไม่มีปัญหา Mazda ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสาร BT-50 มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยล้ำสมัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ รถยังติดตั้งถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งและโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงเพื่อเพิ่มการป้องกันในกรณีเกิดอุบัติเหตุ เรื่องความประหยัดน้ำมันก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่น เครื่องยนต์ดีเซลถูกออกแบบให้ใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่า โดยมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับลักษณะการขับขี่ทำให้ BT-50 เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการเดินทางระยะไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่ง BT-50 เป็นรถที่ให้ทั้งสมรรถนะความสะดวกสบายและดีไซน์ที่เหนือกว่าแม้ว่าจะใช้แพลตฟอร์มร่วมกับ Isuzu D-Max แต่ Mazda ให้ความสำคัญกับดีไซน์ที่พรีเมียมและเอกลักษณ์เฉพาะตัว ใครที่ต้องการรถกระบะที่แข็งแกร่ง ทันสมัยและขับสนุกรุ่นนี้คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด Mazda BT-50 ปี 2025 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดาแต่เป็นรถที่เหมาะสำหรับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะใช้ทำงานท่องเที่ยวหรือเดินทางในชีวิตประจำวันรถคันนี้พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการ